ตำนานบทใหม่ ราชาองค์ใหม่แห่งท้องถนน Exciter สัตว์ร้ายที่ถูกสืบเชื้อสายจาก R Series ความแรงความเร็วจาก อาร์ ดี เอ็น เอ ดีไซน์ปรับใหม่ เบาะนั่งทรงสปอร์ตไม่เหมือนใคร ยางขนาดใหญ่เสียงท่อกระหึ่มเร้าอารมณ์ ช่วงหน้าปรับใหม่ดุดันกว่าเดิม ไฟท้าย แอล อี ดี แบบ อาร์ ดี เอ็น เอ หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี แบบมัลติฟังก์ชัน แรงกว่าใครด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี พร้อมกับวาล์วแปรผัน วี วี เอ แรงกระชากใจตั้งแต่บิดครั้งแรก ตารางการจุดระเบิดแบบ สาม มิติที่จะทำให้รถแรงทุกครั้งที่บิด เกียร์ หก สปีด ให้อัตราเร่งที่มันส์เร้าใจในทุกการเปลี่ยนเกียร์ และเอาใจสายเดินทางไกลด้วยเกียร์ หก ทั้งประหยัดและลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ ถอนเกียร์ล้อไม่ล็อกด้วยระบบ Assist and Slipper Clutch เฟรมแบบท่อกลม เบาและแข็งแรงในเวลาเดียวกัน หูจับเครื่องยนต์ใหม่ โช้คหลังแบบโมโน โช้คหน้าปรับใหม่ รองรับทุกอุปสรรค หยุดรถอย่างมั่นใจด้วยจานเบรกขนาดใหญ่ มาพร้อมกับระบบเบรก abs โซ่แบบ O-ring ไปให้ไกลขึ้นด้วยถังน้ำมัน ห้าจุดสี่ ลิตร ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ กุญแจแบบ smart key จงคารวะ แด่ราชาองค์ใหม่แห่งท้องถนน New Yamaha Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า วี วี เอ abs